ข้อแรก ระมัดระวังตัวเสมอในการเข้าใช้งานสิ่งต่างๆ ในโลกออนไลน์ ไม่ควรให้คนอื่นเห็น password และอย่าลืมกด log out ทุกครั้ง หรือไม่ควรกด Remember User ทิ้งไว้ ควรกำหนดรหัสผ่านที่ยากต่อการคาดเดา ไม่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรา ควรมีอักษรปะปนอยู่ด้วยค่ะ ข้อ สอง ควรอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน ควรมีโปรแกรมป้องกันไวรัสที่มีลิขสิทธิ์ และไม่ควรโหลดโปรแกรมที่เกินความจำเป็นมากเกินไปค่ะ เช่น โปรแกรมตกแต่งภาพ เสียง และวิดีโอ โปรแกรมทางด้านเอกสาร เป็นต้นค่ะ ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวลงในสังคมออนไลน์ เช่น เลขบัตรประชาชน เบอร์โทร และบ้านเลขที่ค่ะ เนื่องจากจะทำให้มิจฉาชีพนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดได้ค่ะ และไม่ควรเช็คอินแบบเรียลไทม์ทุกครั้ง เพราะจะทำให้ตนเองนั้นอยู่ในสถานะที่ไม่ปลอดภัยได้ค่ะ ไม่ควรเข้าเว็บไซต์เสี่ยง เช่น เว็บไซต์ลามก เว็บไซต์การพนัน และเว็บไซต์ที่มีป๊อปอัพค่ะ เพราะจะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านได้รับไวรัสได้ และอาจจะเกิดความเสียหายในด้านอื่น ๆ ได้ด้วยค่ะ ไม่หลงเชื่ออะไรโดยง่าย ควรที่จะวิเคราะห์ข้อมูลก่อน ที่จะทำการกระจายข่าวออกไป ผู้ใช้บางคนไม่ทันระวังที่จะไตร่ตรองข้อมูล แต่ก็ทำการแชร์ข่าวออกไปเป็นวงกว้าง ซึ่งมันจะเป็นไปตามความประสงค์ของผู้ประสงค์ร้ายนั่นเองนะคะ และนี่คือการใช้งานบนโลกอินเทอร์เน็ตที่มีประโยชน์ โดยการแชร์ข่าวที่มีประโยชน์ออกไปนะคะ สังเกตเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่เสมอ ว่าการเปิดปิดเครื่องนานกว่าปกติหรือไม่ เพราะอาจมีปัญหาไวรัสหรือปัญหาอื่นๆอยู่ก็เป็นได้นั่นเองนะคะ
และข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายการใช้โลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ไปลุกล้ำสิทธิของผู้อื่น หรือทำผิดกฎนะคะ แล้วก็รู้เท่าทันคนอื่น อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้งานในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อดีมากมาย แล้วก็มีข้อเสียด้วยค่ะ ฉะนั้นการใช้งานในโลกอินเทอร์เน็ตจะต้องมีสติอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ